เป็นยังไงบ้างคะเมื่อคืน ไปเบิ่งหมอร้องหมอลำอีกแล้ว หนีแม่ไปฟังลำอีกแล้วค่ะลูกสาว
ค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อคืนนี้ยายาก็มีโอกาสได้ไปเบิ่งหมอลำใจเกินร้อยเมื่อคืนนี้
เป็นจังใดแน่ยายา ม่วนบ่
ม่วนค่ะแม่ ม่วนบ่น่ะ ม่วนอยู่แล้วล่ะ สำหรับใจเกินร้อย
ยังคงความมาตรฐานเหมือนเดิมค่ะ
แม่น แต่ว่า แต่ว่า
คือมีแต่คันม่วน
แต่ม่วน แต่มันมีแต่พี่น้อง มันมีแต่
ทำไม
ม่วนแต่มันบ่เต็มร้อย
อ้าว ใจเกินร้อยพุ้นเด้ล่ะ
บ่เต็มร้อย เมื่อคืนบ่ให้บ่เต็มร้อย
เอา บ่เต็มเนี่ยหมายถึงว่าวงหรือว่าการแสดงหรือว่าอีหยังที่ให้บ่เต็มร้อย
เสียง
อ๋อ ติ
เสียงพี่น้องขา เมื่อคืนนี้ยายาไปกะ 4 ทุ่มกว่าเนาะพี่น้องขา
ทีมงานเขาไปหลายบ่
ไปหกคนค่ะ เมื่อคืนทีมงานไปหกคน
คุณแม่ก็เลี้ยงหลานเหมือนเดิมค่ะ
แม่นค่ะ ไปกับทีมงานหกคน ซึ่งไปถึงตอนไปจอดรถน่ะ
ค่ะ
ก็ตอนแรกแวะกินข้าวก่อน แวะกินข้าวก็คือเสียงเพลงน่ะดังตึ๊บๆ ไปฮอดหม่องเฮากินข้าว แล้วเฮาพอกินข้าวเสร็จ กันยะ ก็เข้ามาที่งานนะครับ ค่ะ รถมาที่งานก็ซึ่งไกลกันอยู่
ค่ะ
พอมาถึงงานปุ๊บจอดรถปุ๊บเฮาก็ลงจากรถ อ้าว เพลงคือเบาแท้ ตอนแรกคิดว่า โอ้ย ลำโพงมันหันไปทางโน้น คิดว่าจั่งซี้
ค่ะ
แต่ว่าลำโพงมันหันไปทางพุ้น ก็เลยว่าคิดว่าเสียงมันอาจจะเบา ก็เลย ค่ะ บ่แม่น พอย่างเข้าไป บอย ศิริชัยประกาศว่า ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องทางวังสะพุงเด้อครับ เนื่องจากให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่เพิ่น เพิ่นให้งด ให้ลดเสียงลง
อ๋อ
โอ้ย แม่เราก็แบบว่า อ้าว
รู้สึกนอยนิดๆ
อีกแล้ว
ใช่ไหม
ไม่นิดเลยแหละแม่ เราคือเราตั้งใจความตั้งใจว่า
เราไป
เราจะไปดูรอบที่แล้ว รอบที่แล้วไป
สุดอยู่แล้ว รอบที่แล้วแม่ แม่น แม่ได้ไปนำรอบนั้น
แล้วรอบที่แล้วไปบ่มีแอน อรดี บ่มีแอน อรดี รอบนี้มีแอน อรดี ก็เลยกะว่าจะไปแบบแก้โตนะ แก้มือว่า มื้อนี้รอบนี้มีแอน อรดี เฮาเลยว่าสิไปเบิ่งว่ามันสิเต็มที่ปานใดนะ
อ๋อ
พอไปแล้วเขาบอกว่าเสียงมันเบา ลดเสียง พอลดเสียงเฮาก็ยังทำใจได้ได้แม่ ก็ยังทำใจได้อยู่ว่า เราก็ดูโชว์ดูอย่างไปปกตินั่นแหละก็ตามสเต็ปของ
ค่ะ
ตามมาตรฐานของใจเกินร้อยนะแม่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าช่วงโชว์บางโชว์ แดนเซอร์บางเซต มันบ่เต็มเวที
อ๋อ
อันนี้ต้องขอเว้าตามตรงนะพี่น้อง
ค่ะ คือเขาเว้าเพื่อที่ได้แก้ไขเนาะ
บ่ว่ากันเนาะ แม่นค่ะ แต่ว่าก็มารู้ทีหลัง อ๋อ บอสบอย ศิริชัยเขาประกาศว่าเขารับสมัครแดนเซอร์ อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาว่า อ๋อ ทำไมแดนเซอร์เขาน้อย นึกอาจจะมีแบบ อาจจะลาออกไหม หรือไปพักผ่อน หรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่าเซตหนึ่งมันมีอยู่แค่ 30 คนหรือ 28 คนบางเซต เพราะว่า
ซึ่งแต่ก่อนน่ะคือเต็มอาญะเนาะ
แม่น แม่น เต็ม เต็มเวที เต็มเวที แต่
ค่ะ
เป็นแค่บางเซตนะพี่น้อง เป็นบางเซตแต่ถ้าเกิดมาทั้งหมดก็คือเต็มเวทีปกติแหละแม่
ค่ะ ค่ะ
มันก็เต็มเวทีนั่นแหละ แต่ว่าบางเซตมันคือมันโหลงเหลงไปแม่แม่
ค่ะ ถ้าให้แม่ถาม
ค่ะ
สิ่งที่ควรแก้ไข เหตุการณ์แบบนี้แหละเนี่ย เอาหมอลำใหญ่มาลง แล้วก็ผู้ถือวง วงหมอลำน่ะเพิ่นเต็มร้อยอยู่แล้ว
ค่ะ
ชื่อเสียงเพิ่นก็ระดับนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าให้ แก้ไข สิให้แก้ไขในจุดใด
สำหรับ
คนชมนี่ล่ะ
สำหรับเราผู้ชมแม่นบ่ หนึ่งเลยล่ะที่ปัญหาที่เขาไป เสียง เสียงต้องฝากไปถึงผู้จัด แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ต้องคุยกันให้เรียบร้อยกับ หรือกับทางสถานที่ หรือทางเกี่ยวกับชาวบ้านแถวนั้น จังซี้นะว่าเฮาต้องคุยให้เรียบร้อย โดยตรงคือผู้จัดกับเจ้าหน้าที่นี่ล่ะ
แม่น
ควรสิคุยกันว่า บ่แม่นว่าหมอลำมาแล้ว เอฟซีชาวบ้านที่ไปชมเนี่ยแม่ เขาก็ตั้งใจจะไปชมให้มัน
แม่น
ตึ้มตึ้มตึ้มแม่นบ่แม่
แม่นแม่น
เสียงให้มันกระหึ่มเซอร์ราวรอบทิศทางแบบตึ้มตึ้มตึ้ม อันนี้ไปต้องขออภัยด้วยครับ ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ครับ คือหมอลำเนี่ยเขาเต็มที่อยู่แล้ว เขาตั้งใจ
แม่น
ตั้งใจมาเล่นอยู่แล้ว แต่
ค่ะ
พอไปอย่างเงี้ยแม่ ยังไม่ถึงเที่ยงคืน ยังไม่ถึง 5 ทุ่มเลย ลดเสียง ลดเสียงลง มันสิได้อรรถรสอีหยัง
แม่น หมอลำกำลังเดินเลยเด้
แม่น คำว่าหมอลำใหญ่น่ะแม่
ช่วงเที่ยงคืนน่ะเนาะ
มันก็เลยขาดอรรถรสในการฟังลำ
แม่เข้าใจอยู่ แม่เข้าใจช่วงจังหวะ คืออีกอย่างหนึ่งเนาะ ช่วงเที่ยงคืนไป ฟีล
ค่ะ
ฟีลคนชมเนี่ยก็กำลังได้เด้
แม่น
แม่นไหม
ก็ต้องมีเริ่มดื่มเริ่มหยังล่ะ
แม่น กำลังได้ฟีลอีหยังประมาณนั้น
ฟีลเต้ยฟีลหยังก็ต้องมี ก็อยากลุกขึ้นฟ้อน เอ้า เพลงมันเบาป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กอีหยัง
มันก็เลยทำให้เสียอารมณ์ บอกง่ายๆ ซะ
แม่น แม่น
อ๋อ แม่น ที่ถ้าให้แก้ไข ถ้าให้อันนี้ก็คือ อยากให้ทางผู้จัดสถานที่แถวนั้นให้เคลียร์กันให้มันเป็นทางการก่อนนั้น
ค่ะ
ก่อนสิเอาหมอลำเพิ่นมาลงจังซี่
เพราะว่าเห็นหลายๆ คณะแล้ว เวลาไปทำการแสดง ก็จะต้องมีดราม่าแบบนี้ว่า ขออภัยเจ้าหน้าที่ให้ลดเสียง
อ๋อ
จริงๆ แล้วอ่ะ ควรจะเคลียร์กันก่อนหน้านี้ไหมว่า เราจำเป็นต้องใช้เสียง ต้องขออนุญาตการใช้เสียงอยู่แล้ว
หนึ่งคืน
ใช่
คือมันไม่ได้มีทุกวัน
ใช่ หมอลำไม่ได้มีทุกวัน อันนี้ความเห็นส่วนตัวเด้อพี่น้องว่า
ค่ะ
อันนี้บ่ได้ว่าพาดพิงถึงผู้ใดเด้อพี่น้อง หมายถึงว่าจริง ๆ แล้วคนอยากไปเบิ่ง มันก็ต้องอยากไปเบิ่งเต็มที่อยู่แล้ว
ค่ะ
หมอลำก็อยากเล่นเต็มที่อยู่แล้วเขาบ่กักดอก
แม่นค่ะ
เขาก็ ผู้จัดเขาก็อยากให้จัดเต็มที่นั่นแหละ แต่ว่าอยากให้ผู้จัดน่ะเคลียร์ให้เรียบร้อย
แม่น นี่คืออารมณ์ค้างของกระเทยค่ะพี่น้องค่ะ
คนไปชม หมายถึงว่ามันก็เลยแบบรู้สึกว่าเมื่อคืนมัน
มันบ่เต็มที่
ค่ะ จน
ชัดเจนไปเลย
ทั้งหมดทั้งมวลเมื่อคืนสำหรับบอย ศิริชัย มีแค่ตอนบอยออกมาหั่นล่ะ ตอนบอยออกมาคือ แล้วก็ตอนใส่ชุดเพชรออกมา เสือลำเรื่องต่อก่อน อันนั้นสวย หล่อเลยครับ อันนั้นท่าของเขา เขาฟ้อนเขางามอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
อันนั้น
ระดับบอย ศิริชัย
แม่น ฟ้อนงามอีหลี โชว์การ โอ๊ย ว่าถึงเรื่องฟ้อน
ฟ้อนงาม
ฟ้อนงามอีหลี
แม่มักแต่ใดเลย บอย ศิริชัยฟ้อน
ฟ้อนงามอีหลี หนูเบิ่งตาค้างเลยแม่ ป๊าด มื้อนี้บอย ศิริชัยฟ้อนงามแท้
เพิ่นมัก
นี่บ่เขาว่าถืกต้องคายอ้อหมอลำ
จริงๆ
จังซี่บ่แม่ เขาว่าถืกคายอ้อหมอลำ
ฟ้อนเกี่ยวกันกับอันซอแอนเพิ่นแฮงงาม เพิ่นฟ้อนอ่อนฟ้อนงาม
ก็นี่ล่ะ ก็เมื่อคืนก็รอช็อตนี่ล่ะแม่ ก็รอ รอ รอ ปานใดแอน อรดีสิขึ้นเนาะ 5 ทุ่มก็แล้ว เที่ยงคืนก็แล้ว บ่ทันได้ขึ้น ออกมารู้ทีหลังว่าแอน อรดีมีงาน งานแรกอยู่เชียงคานพี่น้อง มีงานอยู่เชียงคาน
ถามแม่ผู้นอนเบิ่งอยู่ทางบ้านนี่ค่ะ ลูกไปวังสะพุงค่ะ ไปฟังลำค่ะ แต่ว่าแม่นอนเอาหลานอยู่บ้าน แอน อรดีขึ้นเวทีเที่ยงคืน 23 นาทีค่ะพี่น้อง นี่
แม่รู้เวลา
เป็นจั่งใด แม่เบิ่งเนาะ
กันนั่นแหละก็ต้องเรียกได้ว่าพอแอน อรดีขึ้นมา ก็เรียกได้ว่าฟีลเปลี่ยนไปเลย
ดึง ฟีลเปลี่ยน ดึงแฟนคลับ แฟน FC ได้อยู่
แม่น จากได้อยากตั้งกล้องสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ
ค่ะ
คนก็ลุกขึ้นบึบบับบึบบับ
บังกล้อง
จนต้องได้ หมดทีนี้ แม่น บังกล้องจนได้เอาปลดกล้องออกมาแล้วก็ได้เอาถ่ายเอาจังซี่ เพราะมัน ค่ะ เขาเจ้าบัง
ค่ะ
ก็เปิดด้วยเพลงวอนปู่ซำสูง เมื่อคืนนี่ แล้วก็เจ็ดเพลงรวดแม่
โอ้โห
โซโล่เดี่ยวเจ็ดเพลงรวด แอน อรดี
บ่ทำให้ผิดหวังในตรงนี้
มาในชุดสีแดงสวยสดใส
อ่าฮะ
ชุดแดงเจ็ดเพลงรวดเลย จนเพลงสุดท้ายบอย ศิริชัยจั่งขึ้นมา มาขึ้นมากับบอย ศิริชัยแล้วก็
ค่ะ
พอบอย ศิริชัยก็มาเปลี่ยน พอสิเข้าในช่วงลำเรื่องต่อกลอนช่วงที่สอง
ค่ะ
บอย ศิริชัยก็ขึ้นมาเปลี่ยนมา เขาเรียกว่าหยัง มาต่อเนื่องไหมแม่ เมื่อคืนนี่
ค่ะ
นั่นล่ะ
ซึ่งเรียกได้ว่าความมาตรฐานของวงใจเกินร้อยก็ยังคงความมาตรฐานเหมือนเดิมทุกอย่าง แม่น บ่ว่าสิเป็นซอแอนหรือบอสบอยก็ซ่าง
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าที่ยายาอยากให้ ที่ว่าบ่เต็มร้อยน่ะ ของเมื่อคืนก็คือว่าเสียงมันเบาไปค่ะ มันขาดฟีลของคนที่กำลังได้ฟีลค่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ หลายๆ คน เพราะว่าหลายๆ คน อันนี้บอกตามตรงนะคะ หลายๆ คนก็มีเดินออกเยอะอยู่ เพราะว่าทุกคนอยากไปเต้ยให้เสียงเพลงมันถึง แม่น ถ้าเพลงมันบ่ถึง
ตึกในหัวใจ
แม่น แม่น
ค่ะ เห็นว่าตอนเฮาไปอยู่
แม่นอุ้ย
รอบนั้น
คนหลาย
โอ้ย เฒ่าๆ ก็นั่งหนีไปคือกันล่ะค่ะ อยาก ม่วนหลาย
ม่วนหลาย รอบที่แล้วนะแม่เนาะ
แม่น มันต้องเต็มที่จังซั่นอีหลีเลยค่ะ การไปฟังลำนี่ เฮาไปหาความสุขเด้
ค่ะ
ค่ะ คือเฮาเหน็ดเหนื่อยอยู่กับการงานทั้งมื้อหมดมื้อหมดเว็นแล้วสิ เฮาก็ต้องการไปปลดปล่อยเพื่อสิรีแลกซ์หรือว่าไปจักหน่อยได้แม่นบ่ค่ะ
แม่น นั่นล่ะ
ไปถึงนี่ก็บ่ทำ มันบ่เต็มที่อ่ะ
ก็นั่นแหละค่ะ ก็จะขอว่าที่เมื่อคืนนี่ก็ย้อนหนึ่งเสียง
ค่ะ
สองก็มีแดนเซอร์บางเซตแค่นั้นเอง แต่อย่างอื่น องค์รวมอย่างอื่นของใจเกินร้อยคือเหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่าง รักษามาตรฐาน พี่น้อง FC หลายคือเก่า
ค่ะ
แต่ว่าจะมีแค่แบบเสียงนั่นแหละที่บ่เห็นเหมือนรอบก่อนที่เฮาไปที่คน โอ้ย เต็มหน้าเวทีแม่ที่เต้นเต้น
รอบก่อนเนาะ
พอ
แทรกโตเข้าไป สิไปหาจับมือบอสบอยก็แทรกโตสันรอบก่อน แม่น รอบก่อน
แม่น
ค่ะ
นั่นล่ะ นี่พี่น้องก็เป็นเรื่องราวของเมื่อคืนนี้ที่ยาย่าไปลานปาร์ตี้เลย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ที่มีหมอลำใจเกินร้อยกับแอน อรดีมาทำการแสดง
ค่ะ
ก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังนะพี่น้องเนาะว่าเป็นจังใด
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้เนาะ ยาย่าพาเพลิน
ยายสิทแปดหลอดจ้า
ก็สิขอลาพี่ลาน้องแต่เพียงส่ำนี้นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ